สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลินนะคะ อันนี้ก็เป็น day ที่ 16 แล้วนะคะในการทำ challenge เนาะ วันนี้ลินมีเรื่องหนึ่งที่ลินอยากแชร์มากๆนะคะ เป็นเรื่องที่ ลินตระหนักได้กับตัวเองเมื่อไม่นานมานี้เนาะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ซึ่ง ลินต้องบอกก่อนว่า สิ่งที่ลินตระหนักได้นะคะ มันก็คือการที่ คนที่เราอิจฉาหรือว่าคนที่เราเอาไปเปรียบเทียบอะ จริงๆแล้วเราไม่ได้อยากเป็นแบบเขา แต่เราแค่ อิจฉาผลลัพธ์ของเขาที่ดีกว่าเราเท่านั้นเอง คุณลองคิดตามดูนะว่าเวลาคุณเห็นคนรวยหรือว่าคนที่มีชีวิตที่ดีกว่าอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณอิจฉาหรือว่าสิ่งที่คุณแบบว่ากำลังเปรียบเทียบอะ คุณคิดว่ามันคือผลลัพธ์หรือว่ามันคือตัวตนของเขา ลินคิดว่าหลายคนก็คงจะคิดไปในทางเดียวกันก็คือผลลัพธ์ ถูกไหม เพราะว่าสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าคุณบอกว่าอิจฉาตัวตนของเขา จริงหรือเปล่า ถ้าคุณอิจฉาตัวตนของเขาแสดงว่าคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองสิคะ แสดงว่าคุณไม่ชอบคนที่คุณเป็นอยู่ ซึ่งคุณไม่ได้สนใจผลลัพธ์เลยอย่างนั้นเหรอคะ สิ่งที่ลินกำลังจะสื่อก็คือ เราแค่กำลังอยากได้ผลลัพธ์แบบเขาเฉยๆ ถูกไหม เวลาเราเห็นคน ใช้ของแบรนด์เนม เคยเป็นไหมคะ แล้วเราก็แบบ อุ๊ย ดีจังเลยได้ใช้ของดีๆ แต่เราไม่เคยแบบ อุ๊ย ตัวตนเขาเป็นแบบนั้น อิจฉาจังเลย ฉันอยากเป็นคนที่ นิสัย พูดเก่งแบบเขา มันไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ คือการคอมแพร์ส่วนใหญ่เกิดจากที่เห็นคนอื่นน่ะ มีผลลัพธ์ที่ดีกว่า ซึ่งคุณคิดว่ามันจริงปะ น่าคิดถูกไหมคะ แล้วก็ สิ่งที่ลิน ใช้วิธีการในการรับมือเมื่อตัวเองเกิดอาการเปรียบเทียบ อันดับแรกเนี่ย ลินต้อง รู้ตัวก่อนค่ะว่า ตอนเนี้ยเรากำลังเปรียบเทียบตัวเองกับ ใครสักคนอยู่ ต้องรู้ตัวก่อนค่ะ ถ้า คุณไม่รู้ตัวคุณจะแก้ปัญหาให้ตัวเองไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำคือรู้ก่อนค่ะ และต่อไปสิ่งที่ต้องทำก็คือ ให้คุณตระหนักต่อสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ อย่างเช่นที่ลินยกตัวอย่างไป คุณต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่คุณต้องการอะคือผลลัพธ์ที่ดีแบบนั้นแบบเขาอะที่ฉันแบบ อยากได้อะ นั่นคือสิ่งที่คุณตระหนักได้ถูกไหมคะ คุณต้องวิเคราะห์ตรงนี้ก่อน แล้ว หากคุณกำลังเสียใจอยู่ว่า คุณบั่นทอนตัวเองว่า ฉันยังไม่ดีพอ ฉันยัง เป็นแบบนั้นไม่ได้ ฉันยังมีไม่ได้ ฉันยังนู่นยังนี่ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลัง ดูถูกตัวเอง ลินบอกเลยค่ะ ให้หยุด ตั้งสติบอกตัวเองว่าหยุด นี่ฉันกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ ให้หยุด แล้ว ชมตัวเอง โอบกอดตัวเองแทนค่ะ ลินไม่อยากให้คุณต้องรู้สึกแย่ แล้วคุณก็ไป หมกมุ่นกับอารมณ์แย่ๆ เสียใจได้แต่ต้องรู้ตัวให้เร็ว และดีดออกมา ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเชื่อมโยงไปกับการ manifest ก็คือ คุณจะเผลอไปดึงดูดสิ่งที่มัน vibration ต่ำ เท่ากันนะคะ คุณจะเผลอดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิต โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ แต่ถ้าคุณรู้ตัวเร็วคุณไหวตัวทัน ให้เปลี่ยนค่ะ บอกตัวเองว่าไม่ ฉันกำลังเปรียบเทียบอยู่ และสิ่งที่ฉันต้องการอ่ะ ฉันแค่ต้องการผลลัพธ์แบบเขา ฉันไม่ได้อยากเป็นแบบเขา สิ่งที่เธอทำอ่ะ เธอก็ทำได้ดีอยู่แล้วนี่ เธอแค่พัฒนาต่อไปเพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบนั้น นี่คือ ตัวอย่างของการวิเคราะห์ตัวเองแบบรวดเร็ว เพราะว่าพอลินมานั่งวิเคราะห์แบบเนี้ย มันจะทำให้คุณลืมการเปรียบเทียบไปโดยปริยาย เก็ตไหม อย่างที่คุณมาฟังคลิปลินอ่ะ คุณก็อาจจะคิดตามลินโดยที่คุณก็ลืมไปแล้วว่าคุณกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับใครอยู่หรือเปล่า ใช่ไหมคะ คือเพราะสุดท้ายคุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง คุณให้ตัวเองมาก่อนเป็นอันดับหนึ่ง คุณจะเป็นคนที่ดีได้ คุณต้องโฟกัสที่ตัวเอง นั่นคือสิ่งสำคัญที่คุณต้องทำเลยนะคะ แล้วก็นะคะลินต้องบอกก่อนว่าวิธีนี้มัน ไม่ได้ทำให้อาการแบบนั้นหายไป 100% หรือว่าหายขาด คือคุณไม่ต้อง compare ตัวเองอีกแล้วอะไรเงี้ย มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ อันนี้พูดตามตรงนะคะ เพราะว่า คุณลองคิดดูว่าคุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยสมมตินะคะ แล้ววันหนึ่งคุณจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อ เข้าใจการเปรียบเทียบ โดยที่คุณไม่ต้องเปรียบเทียบอีกแล้วอย่างเงี้ย มันจะให้หายขาดอะเป็นไปไม่ได้ คุณต้องฝึกเรื่อยๆทุกครั้งที่มีอาการแบบนี้ คือ วันนี้โอเคมันอาจจะแบบดีขึ้นแล้ว พรุ่งนี้ฉันอาจจะกลับไป compare อีกแบบเดิมก็ได้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ทำซ้ำค่ะ ทำอีก ฝึกอีก ทำเรื่อยๆ จนกว่ามันจะดีขึ้น จนกว่าคุณจะแบบ ฉันเข้าใจแล้ว เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงต้องเปรียบเทียบ เพราะแบบนั้นแบบนี้ คุยกับตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วพอคุณรู้เหตุผลว่าทำไมคุณต้องเปรียบเทียบอะค่ะ คุณจะ ไม่เปรียบเทียบกับตัวเองอีกเลย เพราะคุณรู้แล้ว แล้วคุณก็จะพัฒนาตัวเองไปสู่เป้าหมายแบบที่คุณอยากได้ คุณเก็ตแบบที่ลินพูดไหมคะ นั่นแหละคือสิ่งที่ลินกำลังจะสื่อ แล้วพอลินเอามาใช้กับตัวเองอะมันเลยทำให้ลินรู้ว่า ใช่ การที่ลินอยากทำคลิปแบบคนอื่นอะ มันทำให้ลินอะไม่เป็นตัวเองและรู้สึกว่า มันไม่ใช่ฉัน นั่นไม่ใช่คอนเทนต์ที่ฉันอยากทำ นั่นไม่ใช่เนื้อหาที่ฉันอยากพูด แต่สิ่งที่ฉันต้องการคือฉันแค่ต้องการผลลัพธ์แบบเขาเฉยๆ ดังนั้นลินแค่ต้องมาปรับที่ตัวลินว่าลินจะพัฒนา กับตัวเองไปได้ยังไงอีก เพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบที่ลินต้องการ แค่นั้นเลยค่ะ แล้วการ ตระหนักสิ่งเหล่านี้ในชีวิตเป็นเรื่องธรรมดามากที่คุณจะต้องฝึกบ่อยๆ มันอาจจะทรมานค่ะ ใช่ เพราะการฝึกจิตก็คือการทรมานจิต การฝึกกายก็คือการทรมานกาย ดังนั้นทุกอย่างมันไม่เคยทำมาก่อน มันต้องทรมานเป็นเรื่องธรรมดา แต่อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ หรือว่า ดีขึ้นแล้วสุดท้ายกลับไปอยู่แบบเดิม ก็อยู่ที่คุณเลือก นะคะ ดังนั้นคลิปนี้ฝากด้วยนะคะ ลินเชื่อว่า หลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ก็เป็นหนึ่งในคนที่อาจจะ เผลอไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบ่อยๆ แล้ว ก็ไม่ชอบตัวเองที่เป็นแบบนั้น แต่ว่าไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ดังนั้นลินหวังว่าคลิปนี้ของลินจะเป็นประโยชน์ให้คุณได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ ว่าได้ผลกันหรือเปล่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วก็คุณอยากมีข้อมูลอะไรเอามาแชร์แบ่งปันกัน ก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ แล้วส่วนคลิปหน้าลินมีข้อมูลอะไรดีๆที่อยากมาแชร์อีกนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย